สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะสาวสายแกงหน่อไม้เนาะจ้า แกงหน่อไม้เนาะจ้า ก็มีเห็ดหูหนูเนาะ แล้วก็มีเห็ดอิหยัง
มีเศษได้
เบิ่งคนแกง ตอนนี้ก็สิเริ่มใส่ปลาแดกลงไปนะจ๊ะ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อ กินแกงหน่อไม้นำสาวสายเด้อมื้อนี้เด้อจ้า ภาษาไทยกับปลาร้าเนาะจ้ะ ภาษาลาวเฮากับปลาแดก ปลาแดกตอน ปลาแดกน้ำ อันนี้ก็ถ้าใส่ปลาแดกตอนก็สิแซ่บกว่านี้นะพี่น้อง อันนี้เฮาบ่มีปลาแดกตอน เฮาก็ต้องใส่ปลาแดกน้ำเนาะ เฮ็ดกินอยู่ห้องนี่จ้ะ
หมอนี่ดี
คนเฮ็ดกินก็สิเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง นั่งเฮ็ดกินคนรวบๆ อยู่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ เลิกงานมาก็บ่มีกับข้าวพี่น้อง บ่มีกับข้าวก็สิแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ สาวสายก็สิแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ แกงอยู่ห้องนี่ละจ้า กินอยู่นี่ นอนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิเว้าไทยแหน่ เว้าลาวแหน่เนาะ นึก คือพวกเจ้าได้มาอัดคลิปไป ข้อยอัดลงยูทูบ ทูบเบอร์ มื้อนี้สิพาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ สาวสายสิพาแซ่บมื้อนี้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ เลยจ้ะทุกคน ให้ทุกคนกินนำเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องป้องปายเบิดทุกคนมากินแกงหน่อไม้นำสาวสายเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ สาวสายก็สิแกงแซ่บๆ ให้พี่น้องกินนำเนาะ เดี๋ยวสาวสายซิมเบิ่งก่อนว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะ มันพอเครื่องอยู่บ่ ถ้าปรุงเครื่องครบแล้วก็ ถ้าใส่ปลาแดกหลายก็สิแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปหลายๆ ก็สิแซ่บ ถ้าแกงหน่อไม้อันบ่พอปลาร้าเนาะ ก็สิบ่แซ่บปานใดพี่น้อง ผักขะแยง อันนี้ก็คือผักขะแยงเนาะค่ะ ผักขะแยงก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็สีซ้ำๆ แน่เนาะ ผักขะแยงเอามาหลายมื้อแล้วก็สิซ้ำแน่เนาะ ผักขะแยงข่อยนะเอามาหลายมื้อแล้วเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ซ้ำพี่น้อง ก็ยังหอมคือเก่าพี่น้อง แต่ก็ยังหอมคือเก่าเนาะจ้ะ
เสาสามเสาหาสาม
ตอนนี้ก็
เว้นวรรคหม้องหนึ่ง
เดือดเดือดได้ที่แล้วเนาะจ้ะเดือดแล้วฟดแล้วก็สิเอาผักขะแยงลงเนาะ ผักขะแยงลงไปเลยจ้าหอมๆเลยจ้ะพี่น้อง นมเอามาถ่ายตอนมันฟดอ้วนๆนี่ว่า คลิปเจ้านะมันมืดอยู่หั่นนะลงมาพี่ลงมานั่งอยู่ลง
น้องเดียว
มันมืดยังว่ามันบางเอามาพี่สิถ่ายเอง โอ้ย อ่ะคน จับใส่ ฝาคนก็ได้ เอากล่องจะคือเป็นอันนี้
วิดีโอเนี่ย
คือบุเขียว เขียวเลย กล่องมันเป็นอย่างนี้จ้ะ อะไรสีกล่องจะคือบุเขียวอ่ะ กล่องวิดีโอวัน
อืม
สีคือบ่งาม แกงหน่อไม้ยั่วๆอีกแล้วจ้าพี่น้องแกงหน่อไม้มาเด้อแซ่บๆนำกันในมื้อนี้เด้อ กล่องก็งามสีบ่ชัดเฮ้ย
พ่อบ่พ่อกระแดกบ่ กระแดกอืม
เอาไปไม่แซ่บ บ่พอปลาแดกเพิ่นว่าพี่น้อง ปลาแดกบ่พอ ปลาแดกก็คือปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาแดกก็คือปลาร้าเนาะจ้ะเนาะใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้า
อืมแซ่บเลย
แซ่บเบิ่งเพิ่นซีมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หัวล้าน
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเพิ่นว่า
เมื่อไม่ เด้อ
ได้แล้วทุกคน
ครับ
ปิดไฟแล้วเด้อจ้า สีกล่องจะบ่ได้เป็นอันนี้เลย ดำๆนี่แหละก็บ่ฮู้
อืม
ชิมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง น่ากินบ่ค่ะทุกคนน่ากินบ่จ้า มาเด้อกินแกงหน่อไม้นำสาวสายเนาะค่ะ อาหารบ้านๆของเฮาเนาะจ้ะ อาหารบ้านๆของเฮาเนาะที่พ่อแม่เพิ่นพา เฮ็ด พากินเนาะค่ะ
ไหลเสื้อ
อาหารบ้านๆที่พ่อแม่เฮาพากินพา สร้างแต่น้อยเนาะจ้ะ อาหารหลักก็คือแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายชิมเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ เอาถ้วยมาถ้วย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไปเอาถ้วยมาไปตักให้มัน จังมันเพียงกับโทรศัพท์ ถ้วยกลมมันได้อยู่หั่นน่ะ ดีมากกะย่างมาให้มันหอดแน่ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง แกงหน่อไม้ลายแห้งสิแซ่บเนาะจ้ะ ข้าวสวยกับบ่มีเนาะข้าวหอนเนาะ มีแต่ข้าวเหนียวพี่น้อง ใช้ติ๊บข้าวนะเอามาได้ไหม โอ้ยขึ้นหอดลูกเด้อบัดนี้ เสร็จแล้วจ้าสิหาปลาขาวพะหนามเนาะจ้าบัดนี้เนาะ มากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ อะไรจะคือบ่ถอดปลั๊กเนาะ
เห็นเกิน
นี่คือตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า มากินน้ำกันค่ะแซ่บๆ เจ้าเฮ็ดจุดไปเอาติ๊บข้าวมาแต่แม่
เอ๊ะติดต่อไม่เหมือนกัน
กินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง กินแต่กับแกงหน่อไม้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ผิดปกติแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ผิดปกตินะ
ขอจบคลิปส่ำนี้เลยเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมเด้อจ้าเด้อ มื้อหน้าก็จะมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละจ้า ขออนุญาตกินข้าวก่อน แซ่บๆพี่น้อง